salmon ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติของเนื้อที่แสนอร่อย มีวิตามินหลากหลายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีโปรตีนสูง มีโอเมก้า สาม มีวิชัย
บุญเอิญ
นักทำลายความฝัน
เฮ้ย ออกมาได้แล้ว
ต้นฉบับความแช่แฟบ
มวยล่ะบีบาพี่บู เอลชีแด
และเจ้าของสำนวนแสบไส้
ถ่ายโฆษณา B2S อยู่ ไม่ใช่ เอ บี เอส นั่นมันเบรกเอข้างหน้าเหรอเจ้าชาเนี่ยเจ้าแบบเปี้ยแบบย้อนเนี่ยแบบที่เอเอด่าไหมเนาะ บุญเอิญ
ตามธรรมชาติ salmon จะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ร่วมกับ salmon เล่นอื่น ๆ ที่ Salmon mini store ในร้าน B2S สาขา Central World ชั้น สี่ ได้ข่าวว่าอยู่แถวๆลิฟต์แก้ว หาไม่ยาก ไปเถอะ
B2S ร้านหนังสือ อี เอ็ม เอส มันไปเซนนีโอมาตลกอะไรตอนนี้เนี่ย